กำหนด vector u เท่ากับ i บวก สอง j ลบ สาม k และ vector v เท่ากับ สี่ i ลบ j บวก ห้า k อย่าลืมครูอ่าน i j k เป็น vector นะ ข้อหนึ่งจงหา u cross product v สองจงหา u dot u cross product v ซึ่งเรารู้แล้วไงมันจะออกมาเป็นออกมาเป็นศูนย์ cross product เป็น vector แต่พอ dot ปุ๊บแล้วได้เป็นศูนย์ไง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน dot กันออกมาจะเป็นศูนย์ มาดู u cross product v d เท่ากับ determinant แถวที่หนึ่ง vector i vector j vector k แถวที่สองเป็นเป็นส่วนประกอบของ u หนึ่ง สอง ลบสาม ต่อไปเป็นส่วนประกอบของ v สี่ ลบหนึ่ง ลบห้า determinant สามแถวสามสดมให้เป็นนะครับง่ายๆนะครับคูณลงมาเป็นบวกคูณลงมาเป็นบวกแต่ว่าสองคูณลบห้าก็เป็นลบสิบของ i นี่ โอ้ตรงนี้พิมพ์ผิดครับเลขห้าเป็นบวกเพราะฉะนั้นตรงนี้บวก คูณลงมาสอง ห้าเป็น สิบ i คูณลงมาลบ สิบสอง j คูณลงมานักศึกษานิยมอย่างนี้หรือตั้งอีกสองอีกสองสดมก็แล้วแต่จะเลือก เป็น determinant ของแมทริกซ์สามแถวสามสดมนี่ง่ายๆนะครับเด็กๆนะ เอาล่ะคูณกันออกมาตรงนี้ คูณขึ้นเป็นลบนะครับอย่างนี้ ลบ แปด เค เห็นไหมครับ ออกมาแล้ว i ได้สิบลบสามได้ เจ็ด i j ลบสิบสองลบ ลบห้าเป็นลบ สิบเจ็ด k j และก็ k ลบหนึ่งลบแปดเป็นลบเก้าอันนี้ vector u cross product vector v คราวนี้หา u dot กับ สองกับ vector นี้ ส่วนประกอบของ u หนึ่ง สอง สามลบสาม หนึ่งคูณเจ็ดบวกสองคูณลบสิบเจ็ดบวกลบสามคูณลบเก้าเห็นไหมเจ็ดลบสิบเจ็ดลบเก้าอยู่ตรงนี้ เท่ากับศูนย์ เช่นเดียวกันของ v ส่วนประกอบของ v สี่ลบหนึ่ง ห้า สี่ลบหนึ่ง ห้าส่วนประกอบของ u cross product กับ v เจ็ดลบสิบเจ็ดลบเก้า เจ็ดลบสิบเจ็ด ลบเก้า คูณกันคูณและบวกกันออกมาออกมาเป็นศูนย์ ง่ายนะตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ คือเชิงทฤษฎีของเขากว่าคนจะคิดได้ ยากแต่พอประยุกต์ใช้ง่ายๆตัวอย่างที่สอง